สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคน วันนี้มาอยู่กับ Wiko Power U20 แล้วก็วันนี้เดี๋ยวมาลอง test เกม Free Fire ผมอาจจะไม่ได้ปรับสุด เพราะว่ามันไม่ไหวผมลอง test มาประมาณ 10 ตาแล้วนะครับผมตอนนี้เชื่อมต่อเน็ต Wi-Fi นะครับผมไม่ได้เชื่อมต่อเน็ต 10 ตัวเครื่องมีโหมดบันทึกวิดีโอหน้าจอและก็โหมดเล่นเกมนะครับ มันจะช่วยปรับปรุงในเรื่องของประสิทธิภาพในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ แล้วก็โหมดห้ามรบกวน โหมดล็อกแอปในเรื่องของการเล่นเพลงได้ด้วยนะครับผม ก็ในเรื่องของหน้าจอเนี่ยหน้าจอค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ว่าจะเน้นออกยาวมากกว่าสำหรับผมเนี่ยไม่ค่อยถนัดนะ แต่ว่าสำหรับใครที่จะซื้อมาดูหนังฟังเพลงอ่ะบอกเลยว่าน่าจะคุ้มมากกว่านะครับ แล้วก็ตัวเครื่องมาพร้อมกับแรม3 ROM 32 กิกเลยนะครับผมราคา 2,900 ราคาปกตินะครับผมแล้วก็ให้มาเป็น Helio G35 เลยนะ กับแบตเตอรี่ถึง 6,000 มิลลิแอมป์บอกเลยว่าราคานี้คุ้มมาก ใครที่จะเอามาเล่นเกมใช้งานทั่วไปนะครับ เล่นเฟซเล่นไลน์หรือว่าใช้แอปพวกกระเป๋าตังแอปคนละครึ่งอะไรแบบนี้โอเคนะครับผมเดี๋ยวมาดูการตั้งค่าของเกมนะครับ คือผมลองเล่นแบบปรับสุดแล้วนะ เพื่อนๆน้องๆนะครับ มันไม่ไหวนะครับผมมันตอบสนองช้า มันค่อนข้างแหลกการตั้งค่านี้ตั้งค่าได้ถึง 3 ระดับนะครับผม เปิดสว่างมาก เปิดโหมด frame rate สูงได้นะครับ เรียกว่าปรับสุดได้ทุกอย่างเลย เปิด Shadow เปิดเงานะครับ คมชัดระดับสูงได้นะครับผม ได้ถึงขั้นสูง แต่ว่าผมแนะนำให้เล่นประมาณนี้นะครับ เปิดแค่โหมด frame rate สูงหรือมาตรฐานนะครับ หรือว่าราบรื่นนะครับผม การตั้งค่าความไวประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็คนที่จะเอามาเล่นเกมเพื่อนๆน้องๆต้องเน็ตสัญญาณดีด้วยนะครับผม อย่างน้อยๆก็แพ็กเกจเน็ตประมาณ4เมก6เมกที่ผมทดสอบเนี่ยเป็นเน็ต Wi-Fi ของเน็ตซิมมือถือนะครับ เน็ต10เมกเดือนละ200 บาทนะครับผมการ touch screen นี่โอเคนะครับ ในเรื่องของการ touch screen ก็ถือว่าจัดอยู่ใน rate ราคา 2-3 พันบาท หรือว่า 4,000 บาทได้เลย ถ้าปรับสุดอ่ะมันอาจจะตอบสนองช้าหน่อยนะครับผม เวลาเข้าล็อบบี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ค่อยได้กระตุกเท่าไหร่ แต่จะมีอาการ lag นิดหนึ่งนะครับ ถ้าเปิดโหมด frame rate สูงเล่น ผมได้ลองทดสอบมาประมาณ10กว่าตา การ touch screen ก็หันไว touch โอเคอยู่นะครับแต่อาจจะตอบสนองช้านิดหนึ่ง แต่มันเพราะว่ามันจัดอยู่ในเหรียญราคาแบบงบ 2,900 เอง โดยรวมนี่ถือว่าโอเคในเรื่องของการ touch screen การเล่นเกมนะครับก็ลื่นไหลดีอยู่ในระดับหนึ่งเลย โอ้โห กระโดดร่มลงมาช้ากว่าอีกนะครับผมเวลากระโดดร่มเนี่ยไม่มีอาการกระตุกนะครับผมทั้งปรับสุดแล้วก็ปรับประมาณนี้นะครับ คือผมไปลองเล่นปรับสุดแล้วนะครับผมมันไม่ไหวนะครับมันค่อนข้างแหลกนะครับ ก็เลยมาแนะนำให้เล่นแบบประมาณนี้นะครับเปิดแค่โหมด frame rate สูง มันจะเล่นได้แบบลื่นๆอ่ะ โอ้โหมันซ้ำเพื่อนเลย นี่แตกไปดี โอ้ซ้ำเพื่อนเลย เดี๋ยวไปเก็บตาล่าสังหารก่อนนะครับผม เขียนไอ้นี่ยังไม่ได้แตกนี่ว่า เปิดกระเป๋าหรือว่าซูม scope ต่างๆนะครับผมไม่ได้มีอาการกระตุกนะครับ ถ้าเล่นประมาณนี้นะทุกคนคือผมแนะนำให้เล่นมาตรฐานหรือว่าเล่นประมาณนี้นะครับผมมันจะเล่นได้แบบลื่นๆนะครับเพราะว่าผมทดสอบมาประมาณ10กว่าตาแล้วนะครับผม เรียกว่าเล่นมา10กว่าตาเครื่องนี้ แต่ว่าย้ำนะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตต้องสัญญาณดีด้วยนะครับเพื่อนๆน้องๆมันถึงจะเล่นเกมได้ลื่นหรือว่าเล่นเกมได้ดีแบบนี้นะครับผม touch screen การ touch screen อาจจะ เหมือนมันตอบสนองช้านิดหน่อยนะครับแต่มันก็พอได้อยู่เนาะตามที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับ เวลาตั้ง ice wall อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ Helio G35 เองนะครับผม แต่ก็ถือว่าได้ขนาดนี้เล่นได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเค เฮ้ย โอ้โห เกือบแตกทุกคน โอ้โห เกือบแตก โอ้โห ยิงไม่เข้าเลย โอเค น็อกไปหนึ่งนะครับผม นี่ โอ้เกือบแตกนะทุกคน เวลาเล่นหลายๆคนก็ถือว่าได้นะครับ เล่นหลายๆคนได้นะ ถ้าปรับประมาณนี้หรือว่าปรับมาตรฐานนะครับผมลองมาประมาณ10ตาเล่นแบบนี้นะครับ คือบอกเลยว่าการันตีถ้าเล่นแบบนี้แล้วก็ใช้เน็ต10 เมกหรือว่าเน็ต6 เมกขึ้นไปเนี่ย เล่นได้ลื่นประมาณนี้เลยนะครับ โอ้โห โอ้โห ด้านบน คือคนเยอะมากทุกคน เรียกว่ามาเล่นให้ดูแล้วกันนะครับผม แต่ว่าเรื่องทัชสกรีนอาจจะตอบสนองช้านิดหนึ่งนะครับ มันก็จัดอยู่ใน rate ราคา 2,900 เนาะ แต่ก็โดยรวมนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ การทัชสกรีนหรือว่าการเล่นเกม เพราะว่าการเลื่อนสัมผัสผมปรับแค่ประมาณ 70 เองนะครับ ก็หันได้ไวดีนะครับ ก็หันได้ไวดีอยู่ โอเคนะครับผมก็มาลอง test เกม Free Fire กันประมาณนี้เลยนะครับ เรียกว่า เล่นเกมได้ดีแล้วกันนะครับผมการตั้ง ice wall การซูม scope นะครับผม เรียกว่าแทบจะไม่มีอาการกระตุกเลยนะครับผมแต่ถ้าปรับสุดอาจจะมีอาการกระตุกหรือว่า lag ซึ่งแนะนำให้เล่นประมาณนี้นะครับ เปิดโหมด frame rate สูงเล่นนะครับผม หรือว่าเล่นแบบมาตรฐาน นะครับแบตเตอรี่อึดมาก แบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์ ก็โอเค ผมขึ้นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ไว้ให้นะครับ เหลืออยู่ 52% นะครับ จาก 57% นะครับผม ก็ถือว่าไม่ค่อยกินแบตเตอรี่นะ ผม test ประมาณ 2 ตาติดนะครับ แล้วก็ผม test ประมาณ 10 ตา 10 กว่าตานะครับ ที่ผมลองเล่นมา เครื่องไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ เครื่องประมาณอุ่นๆ ผมเล่น 10 ตาต่อๆกันเลย นะครับ แต่ว่า ผมมาอัดคลิปพูดวนซ้ำๆประมาณนี้ เรียกว่าการันตีเลยว่าเล่นเกมได้ดีนะครับ กับเครื่องนี้ wiko Power U20 นะครับผม มือถือราคาสุดคุ้ม